السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا عجبا فيه من كل شيء حكمة ونبا والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخليقة عجما وعربا وأزكاهم حسبا ونسبا وعلى آله وأصحابه السادة النجبا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. ขอความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตลอดจนการอภัยโทษ ความผิดต่างๆ จงประสบแด่ ท่านประธานมูลนิธิ ฮัจญีมุฮัมมัดแสงประสบ ประธานจัดงาน คูนาวีนุชมี วิทยากร ผู้ร่วมบรรยาย ท่านเหรัญญิกสมาคมครุสัมพันธ์ ท่านอาจารย์มุฮัมมัดซิรายุดดีนนิมา ท่านอาจารย์อับดุลนาซิรกอพิทักษ์ ตลอดจนผู้ที่มาร่วม งานรวมน้ำใจสู่ซิรายุดดีน เป็นสำคัญยิ่ง สำหรับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ ที่ได้อุทิศ ที่ดินและทุนทรัพย์ สร้างโรงเรียนสถาบันแห่งนี้ และดวงวิญญาณของปู่ คุณครูสุไฮมีมุสตอฟา เราะห์มะตุลลอฮิอะลัยฮิ เราะห์มะตันวาซิอะห์ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง เมตตา ดวงวิญญาณของพวกเขาทั้งหลายด้วยเถิด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กับหัวข้อที่เราได้ รับมอบหมายในวันนี้ คือหน้าที่ที่เรา ต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหน้าที่ที่เราต้องมีต่อบ่าว ก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์อับดุลฮะกีม ได้เกริ่นมาให้เราได้พอจะทราบแล้ว ว่าเราในฐานะ เป็นผู้สวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องมีหน้าที่แน่นอน อยากที่จะเรียนกับท่านอย่างนี้ก่อนนะครับ คำว่าหน้าที่เราต้องมาหยุดคุยกันตรงนี้ก่อน หน้าที่คืออะไร หน้าที่ก็คือกิจที่เราจะต้อง ทำสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติด้วยความรับผิดชอบ นั่นคือคำว่าหน้าที่ ทีนี้คนเราเนี่ยนะครับ เมื่อเกิดมา ต้องมีหน้าที่และสิทธิ เป็นของที่อยู่คู่กัน สิทธิคืออะไรสิทธิคือการก่อให้เกิดหน้าที่แก่บุคคลอื่น นั่นหมายความว่า ผม ท่าน มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะต้องปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและแน่นอน เพื่อนมนุษย์และอัลลอฮ์ ก็มีสิทธิ ที่จะได้รับจากเราเพราะเราเป็นฝ่ายปฏิบัติเราคือผู้ทำหน้าที่ ในขณะเดียวกัน ท่านทั้งหลายก็มีสิทธิเช่นเดียวกัน ผมก็ต้องปฏิบัติให้กับพวกท่านทั้งหลาย ผมทำหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อท่าน ท่านได้รับสิทธิจากผม นั่นแปลด้วยความว่าคนเราต้องมีสิทธิและหน้าที่อยู่ในตัวคนเดียวกัน เกริ่นไว้อย่างนี้ก่อน ขอเปิดด้วยซูเราะห์อัลอัศร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัส ซูเราะห์อัลอัศร อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลอัศร ขอสาบานแห่งกาลเวลา บางทัศนะก็บอกว่าเป็นเวลาอัศรี อินนัลอินซานะลฟีคุสร แท้จริง มนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุน อิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาต วะตะวาศอบิลฮักกิวะตะวาศอบิศศอบร ยกเว้นคนที่จะไม่ขาดทุนใครกันที่จะไม่ขาดทุน ยกเว้นผู้ที่มีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าด้วยเรื่องภาคของการศรัทธา ศรัทธาต่อสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงกำหนด ในมิติของการศรัทธาทั้งหมด วะอามิลุศศอลิฮาต และพวกเขาได้ปฏิบัติคุณงามความดี วะตะวาศอบิลฮักกี หยุดตรงนี้ อัลฮักที่จะเอาคือตรงนี้ครับหัวข้อในวันนี้คือหน้าที่ที่เราต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่ที่จะต้องมี ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันคำว่าอัลฮักใน ตัฟซีรอัตตบรีเนี่ย นั่นหมายความว่าพวกเขานั้นได้อบรมกัน ได้สั่งเสียกันด้วยอัลฮักก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงประทานลงมาในกิตาบของพระองค์ ก็คืออัลกุรอานมาอันซะลัลลอฮุฟีกิตาบิฮิมินอัมริฮิวะจตินาบิมานะฮาอันฮุฟี นั่นคือคำว่าอัลฮัก ที่เราบอกว่าเป็นหน้าที่ นั่นแปลด้วยความว่าความหมายตรงนี้ที่จะแปลก็คือ และพวกเขาสั่งเสียกันให้โอวาทกันอบรมกันด้วยสิ่งที่เป็นอัลฮักคือหน้าที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทานลงมา ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งที่เป็นประกาศสิทธิ์ เป็นคำสั่งอันศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบทั้งใช้ให้กระทำและห้ามไม่ให้กระทำคือต้องตีตัวออกห่าง ดังที่ท่านอาจารย์อับดุลฮะกีมได้ เกริ่นเมื่อสักครู่นี้ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมาพูดกันในวันนี้ว่า หน้าที่นั้น อะไรบ้างที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมา มีหะดีษ ที่รายงานโดยรายงานโดยท่านมุอาซบุญญะบัล ท่านมุอาซอิบนุญะบัล ชื่อเดียวกัน กับผู้ที่พูดอยู่ณขณะนี้ ศอฮาบะห์อัลญะลีล ท่านมุอาซครั้งหนึ่งอยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีก็ถามท่านมุอาซ ว่าฮัลตัดรีมาฮักกุลลอฮิอะลาอิบาดิฮิ มุอาซ ท่านรู้หรือไม่ ว่าอะไรคือฮักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรคือหน้าที่ของบ่าวที่จะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านมุอาซ ด้วยความที่มีมารยาทจึงตอบไปว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮูอะลัมุ อัลลอฮ์และรอซูลทราบดีที่สุดแล้วขอรับ กล่าวรอซูลุลลอฮ์จึงตอบท่านมุอาซว่าฮักกุลลอฮิอะลาอิบาดิฮิ หน้าที่ที่บ่าวจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัยยะบุดูฮุ คือบ่าวจะต้องอิบาดะห์ต่อพระองค์ ปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้อย่างสุดความสามารถ อย่างสุดขีด หลีกเลี่ยง ตีตัวออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งห้าม ไม่ให้กระทำไม่ให้ยุ่ง นั่นคือภาคส่วนที่หนึ่ง คืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนสุดความสามารถ บางโองการบอกวะบุดร็อบบะกะฮัตตายะตียะกัลยะกีน ท่านจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนวาระสุดท้ายอัลยะกีนไออัลเมาต จนกระทั่งความตายได้มาเยือนท่าน นั่นคือหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาภาคส่วนแรกนั่นคือการอิบาดะห์ต่อพระองค์ สนองบัญชาใช้ต่อพระองค์ ต่อมาท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ กล่าวต่อไปกับท่านมุอาซว่าวะลายุชริกูบิฮิชัยอา ส่วนที่สองนั่นคือการที่ บ่าวนั้น จะต้องไม่ตั้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเคียงคู่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะต้องไม่มีอะไรที่มาหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ พระองค์มีอำนาจของพระองค์เบ็ดเสร็จที่พระองค์อยู่แล้วไม่ต้องการที่จะให้ใครมาช่วยเหลือพระองค์ไม่ต้องการที่จะให้ใครมามีส่วนร่วมในอำนาจของพระองค์ วะลายุชริกูบิฮิชัยอา นั่นคือหน้าที่ของ ผู้สวามิภักดิ์ สองอย่างนี้ ขาดจากกันไม่ได้ เมื่อกล่าวอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาแล้วจะต้องตามติดด้วยการไม่ชีริกต่อพระองค์ เพราะอะไรครับ เพราะจุดเป้าหมายของการอิบาดะห์นั้น คือการที่เราทำเพื่อพระองค์เพียงผู้เดียว ในดุอาอิฟติตาห์ นำสำนวนมาจากอัลกุรอานเหมือนกันเป็นอายะห์หนึ่งในเป็นโองการหนึ่งในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เราปฏิญาณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกวักตู กุลอินนะศอลาตี วะนุสุกี วะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ในตัวพระมหาคัมภีร์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงตรัส มุฮัมมัดท่านจงกล่าวเถิด อินนะศอลาตีแท้จริงการดำรงละหมาดของฉัน วะนุสุกีไอซับฮี และสัตว์ที่เชือดพลีในช่วงประกอบพิธีฮัจญ์ วะมะฮยายะวะมะมาตี ไอฮายาตีวะวะฟาตี การมีชีวิตอยู่ของฉัน การตายของฉัน ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือ จะจากโลกนี้ไป ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน หน้าที่ ก็เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น ที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก จากโองการที่ดึงมาตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าคำว่าอิบาดะห์ เราก็จะเห็นว่าศอลาอัสศอลาอิมาดุดดีน การละหมาดคือเสาหลัก จึงถูก นำมากล่าวในตรงนี้ วะนุสุกี สัตว์ที่เชือดพลีทานท่านมุญาฮิดมีทัศนะอย่างนั้น ยามที่มีชีวิตยามที่หมดลมหายใจก็เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีโอกาสได้คุยกับท่านอาจารย์อาลีฟ ว่าอิบาดะห์ว่าหน้าที่ที่เราจะปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะปฏิบัติโดยการจำกัดแค่การปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวแต่มันรวมไปถึงทุกลมหายใจของเราเนี่ยมันคือต้องมีหน้าที่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลย ร่างกายที่อัลลอฮ์ให้เรามา สัดส่วนต่างๆสังขารของเราเนี่ย ยังจะต้องมีหน้าที่เลย หูก็ต้องมีหน้าที่ของหู ปากก็ต้องมีหน้าที่ของเขา ตาก็ต้องมีหน้าที่ มือสัมผัสก็ต้องมีหน้าที่ เท้าทั้งสองก็ต้องมีหน้าที่รวมแล้วถูกอยู่บรรจุอยู่ในร่างของเราสังขารของเราเป็นผู้แบกอวัยวะส่วนต่างๆเหล่านี้ มันก็แปลด้วยความว่าคนที่แบกอวัยวะต่างๆเหล่านี้เอาไว้ก็ต้องมีหน้าที่ด้วย และแปลด้วยความว่าหน้าที่ที่ว่านั้นคือต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว ต่อมาท่านเรากลับมาที่ หะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนทนากับท่านมุอาซโดยการสอนท่านมุอาซเนี่ย หลังจากที่ท่านนบีได้กล่าวว่า วะลายุชริกูบิฮิชัยอาการที่บ่าวนั้นจะต้องไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซุมมะซาระซาอะตันต่อมาก็เดินไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง บางริวายัต ก็เล่าเหตุการณ์ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับกำลังจะขี่ลา ซุมมะกาลยามุอาซบินญะบัล โอ้มุอาซเอ๋ย ท่านมุอาซก็ตอบรับท่าน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลับบัยกะรอซูลุลลอฮ์วะซะอดัยก ตอบรับรอซูลุลลอฮ์ ฟะกาล รอซูลุลลอฮ์ก็ได้กล่าวไปอีกถามท่านมุอาซอีกว่าฮัลตัดรีมาฮักกุลอิบาดิอะลัลลอฮิอิซาฟะอะลู มุอาซ ท่านรู้หรือไม่ ว่าอะไร คือสิทธิที่บ่าวจะได้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรคือหน้าที่จริงๆก็ไม่อยากจะแปลตรงเนี้ยนะครับคือหน้าที่ของอัลลอฮ์ นักวิชาการเขาบอกว่าอัลฮักของฝั่งอัลลอฮ์เนี่ย ก็คือ การตอบแทนญะซาอูฮู ฮักของพระองค์ก็คือการที่พระองค์นั้นตอบแทนบ่าวให้ในสิ่งที่บ่าวนั้นมีความภาคเพียรในการสักการะต่อพระองค์นมัสการต่อพระองค์ และไม่นำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเคียงคู่พระองค์ อะไรคือฮักของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุอาซ ในกรณีที่บ่าวกระทำอย่างสุดความสามารถแล้ว กุลตุ อัลลอฮุวะรอซูลุฮูอาลัมท่านมุอาซพูดแบบเดิมอัลลอฮ์และรอซูลทราบดีที่สุดขอรับ กาลฮักกุลอิบาดิอะลัลลอฮ์ ฮักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะทรงตอบแทนที่พระองค์จะทรง ให้รางวัลกับบ่าวนั้น อัลลายุอัซซิบะฮุม คือการที่พระองค์นั้นจะไม่ทรงลงทันบ่าวนั่นเอง หากบ่าวนมัสการต่อพระผู้เป็นเจ้า และไม่ชีริกต่อพระองค์ การที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่อาซาบ ไม่ลงโทษบ่าว ความเข้าใจตรงข้าม นั่นหมายความไงว่าไงครับ ก็คือได้สวงสวรรค์ของพระองค์น่ะสิ บางริวายัต ก็บอกว่า อายุดคิละฮุมุลญันนะห์ นั่นคือคำตอบ ว่า คนที่ปฏิบัติไปตามหน้าที่ที่ว่ามานี้นั้นดังนั้นช่วงนี้ ก็คืออยากที่จะ ได้ บอกท่านทั้งหลายว่าหน้าที่ที่พึงมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแรกก็คืออิบาดะห์ต่อพระองค์นมัสการต่อพระองค์อย่างสุดกำลัง สุดความสามารถ สองคือต้องไม่ชีริกต่อพระองค์นี่ก็เป็นหน้าที่เหมือนกัน หากเราทำอิบาดะห์เพื่ออื่นใดเนี่ย ที่จะเป็นชีริกคอฟีก็เหมือนกัน ในกรณีที่ไม่ใช่ชีริก ที่โจงแจ้งเลยนะครับเป็นชีริกใหญ่เลยอันนั้นคือเราไม่พูดกันแล้วเพราะเราพูดกันแล้วนี่ อีกกรณีหนึ่งก็คือการเป็นชีริก แบบเล็กๆเนี่ยท่านอาจารย์อับดุลฮะกีมครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน หากเราทำไปเพื่อสิ่งอื่นใดที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเจตนาแอบแฝง อันนี้ก็เหมือนกันเท่ากับว่าท่านยังไม่ทำหน้าที่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มที่ ดังนั้น ในช่วงนี้นะครับ ผมขอปิดท้าย ด้วยอายะห์โองการหนึ่ง ที่จะมา ปิดท้ายตรงนี้ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมี คำดำรัสอย่างนี้ว่าอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮิ นี่ก็หน้าที่เหมือนกันครับนี่ยก โองการนี้มา แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงไม่อภัยโทษให้ กับการที่พระองค์ถูกชีริกหรือถูกตั้งภาคีมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเคียงคู่พระองค์ พระองค์ไม่นะครับ ไม่เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด เป็นเรื่องแก่นของศรัทธา บาปอื่นที่นอกเหนือจากการชีริก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอภัยโทษให้ กับบุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์ นึกถึงคำพูด ของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อับดุลอาซีซ อัซซาม เป็นคำพูดที่สั้นแต่ได้ใจความมาก เป็นคำพูดที่ตรงกับเจตนารมณ์ของ หัวข้อในวันนี้เลยก็คือ อิชนาบิชชะรออิอ์ เรามีชีวิตอยู่ ก็ด้วยหลักการ ก็ด้วยหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์นี่แหละ มุตนาบิชชะรออิอ์ เราจะจบชีวิต อย่างสวยงาม เราจะจบชีวิตในโลกนี้บิชชะรออิอ์ก็ด้วยหลักการ เราเสียชีวิตไปเนี่ยเห็นไหมครับ ยังต้องมีหลักการเลยครับท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ยังต้องละหมาด ต้องห่อศพ ต้องอาบน้ำ นี่เราเสียชีวิตเรายังต้องมีหลักการเลย ดังนั้นเราอยู่ชีวิตของเราทุกลมหายใจถึงได้บอกกับท่านทั้งหลายว่าเรามีลมหายใจอยู่เนี่ยทุกลมลมหายใจของเราก็คือเพื่ออัลลอฮ์ และจบชีวิตไปก็เพื่ออัลลอฮ์เหมือนกัน ด้วยกับหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับในช่วงแรกนี้ผมก็อยากที่จะฝาก ท่านทั้งหลายหน้าที่แรกคือตามที่ท่านอาจารย์อับดุลฮะกีมได้เกริ่นมานะครับก็คืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสักการะนมัสการต่อพระองค์เพียงผู้เดียว วะลา แล้วก็อะไรครับ ไม่ภาคีต่อพระองค์ คือต้องไม่อิชรอกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา